ขอเชิญชาวพุทธผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญมหากุศล สืบทอดพระพุทธศาสนาครั้งยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าภาพพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี พิธีสมโภชและถวายพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดองค์ใหญ่ เพื่ออัญเชิญไปมอบให้แก่ชุมชนชาวพุทธอินเดีย ณ วัดโพธิมะโค มหาวิหาร เมืองนาคปู รัฐมหาราช ประเทศอินเดีย เมืองหลวงของชาวพุทธอินเดีย ที่ท่านด็อกเตอร์อัมเบดกา บิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดีย ได้นำชาวอินเดียกว่า ห้าแสน คน ประกาศตนเป็นชาวพุทธ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระอาจารย์ ดอกเตอร์ศีลวันเถโร เจ้าอาวาสวัดโพธิมะโค มหาวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์อินเดีย เดินทางมาร่วมพิธีสมโภชและรับการถวายพระพุทธรูปครั้งประวัติศาสตร์นี้ ณ ประเทศไทย ดร.ประสิทธิ์บุตรศรี ประธานโครงการกตัญญูฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแดนพุทธภูมิอินเดีย ประธานดำเนินงาน อาจารย์เสริมศักดิ์พันจ่าอากาศเอกหญิง ดัชนี นรินทร์วงศ์ ประธานพิธี วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงหล่อประติมาฝ่ายอาร์ต อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ดร.ประสิทธิ์บุตรศรี ประธานโครงการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ โดยโอนเงินเข้าบัญชีนายประสิทธิ์บุตรศรี ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด หก สอง สอง สี่ สาม เก้า หก ศูนย์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้